สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานคือเก่าเนาะครับผม อ่ามื้อนี้พ่อใหญ่ตุ่ยสิมาเสนอเมนู น้ำพริกปลาทูครับผม มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามีหยังแหน่ตามพ่อใหญ่ตุ่ยมา พ่อใหญ่ตุ่ยใส่ปลาทูสี่ตัวครับผมพ่อใหญ่ตุ่ยได้ไปย่างมาเรียบร้อยย่างดีครับผม แล้วก็ หอมแดง กระเทียมคั่วเรียบร้อยครับผมทำการคั่วเรียบร้อยแล้วก็มีพริกครับผมพริกนี่ก็คั่วเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องครับผมองค์ประกอบก็บ่มีอิหยังหลายแล้วก็มีน้ำปลาปลาร้า ชูรสหน่อยหนึงครับผม มาลงมือเฮ็ดกันเลยครับผมก่อนอื่นเราสิได้มาแกะเอาเนื้อปลาทูออกแล้วก็ตำหอมแดงก่อนเนาะพี่น้องครับผม เอาหอมแดงลงไป ตำหอมแดง ให้มันละเอียดหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องมันสิบ่ได้ลำบาก ตอนเราตำ เออพี่น้องครับผมมื้อนี้มาเสียบๆกับพ่อใหญ่ตุ่ยเด้อกับบรรยากาศยามเช้าครับผมเช้าสายๆเด้อพี่น้อง อ่าหลังจากพ่อใหญ่ตุ่ยอ่าหายหน้าหายตามา ก็เป็นเวลาหลายมื้อเติบเนาะครับผมยากแฮงครับผมเทิงฝนตกเทิงขายของ อันนี้ก็กว่าสิได้มาพ้อ พ่อแม่พี่น้องก็ ก็ก็หาเวลา มาคือเก่าล่ะพี่น้องครับผม ด่วนหน่อยหนึ่งก็อย่าว่ากันเด้อ หลังจากที่เราตำหอมไปหน่อยหนึงแล้วพี่น้องครับผมเราก็สิได้เอาพริกลงไปเลย โอเค นะ เนื้อสร้างมัน ตำพริกเด้อบาดนี้พี่น้อง บ่ยากบ่ซ่าเด้อครับเมนูนี้เป็นเมนูบ้านๆครับผม บ้านๆแต่ว่าอร่อยครับผม ครับพี่น้องครับผมหลังจากที่ว่าเราสิได้ตำจนว่าพริกกับหอมเขาแดกเป็นเนื้อเดียวกันแล้วบัดนี้เราสิมาทำการแกะเอาแต่เนื้อปลาทูใส่กันเลยครับผม เราสิมาแกะเอาแต่เนื้อแล้วก็ เอาก้างเขาออกครับผม เด้อพี่น้อง ก้างเอาก้างออกก่อน พ่อใหญ่ตุ่ยใส่ปลาทูสี่ตัวเด้พี่น้อง ครับผม เมนูนี้เป็นเมนูบ้านๆครับผมเฮ็ดง่ายๆสไตล์พ่อใหญ่ตุ่ยครับผม พี่น้องท่านได้กินข้าวกินน้ำไปเนาะพี่น้องเช้านี้ มากินน้ำพริกปลาทูน้ำพ่อใหญ่ตุ่ยเด้อ แซ่บๆนำกันครับ ครับพี่น้องครับหลังจากพ่อใหญ่ตุ่ยได้แกะปลาทูเรียบร้อยแล้วเอาแต่เนื้อมันเรียบร้อยแล้วเราเอาลงตำครับผม ตำใส่กะว่าเขาเป็นเนื้อเดียวกันกับพวก พริกพวกหอม ครับผมหอมขั่วไม้ใหม่ๆหอมหอมพี่น้อง หอมมากเลย ตำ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 ไปเรื่อยๆพี่น้องครับผม โอเคพี่น้องหลังจากเราตำเนื้อปลาทูอันนี้เรียบร้อยแล้วเข้ากันแล้วเป็นเนื้อเดียวกันครับที่ ที่เราคั่วแล้วครับผมบัดที่นี้เราสิมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปคือการปรุงรสครับผม ขั้นตอนการปรุงพี่น้องครับผม เราก็สิได้เอาน้ำน้ำปลาแดกที่เราเอาไปต้มสุกเรียบร้อยแล้ว เราเอามาหยอดครับผมหยอดหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เป็นป่นเด้เราสิเฮ็ดเป็นแก้วเขียนๆครับผมเพื่อสิบ่ให้มีน้ำหลายครับผม โอเคพี่น้องน้ำปลาแดกที่ต้มสุกแล้ว สักหน่อยบาดนี้เราก็สิได้เอา น้ำปลาครับผมน้ำปลาใส่เลยพอเอาพอประมาณพี่น้องครับมา เดี๋ยวสิได้ซิมอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องครับผม ตามไปด้วยผงปรุงรสครับผมพี่น้อง มักก็ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องครับผมสำหรับพ่อใหญ่ตุ้ยใส่ประมาณนี้เด้อพี่น้อง พ่อใหญ่ตุ้ยก็สิได้นำเอาปลาร้าแบบเป็นขวดนี่ก็สิได้ใส่เติมไปอีกหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเพื่อรสชาติเขาสิได้เข้มข้น โอเคพี่น้องบัดที่นี้เราซุบซุบ อือหือกลิ่นหอมน่ากิน มากเลย ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆแล้ว แล้วก็มีแตงกวา มาจิ้มโอ้โห รับรองพี่น้องครับผมสูตรนี้แซ่บอย่าบอกใคร โอเคพี่น้องบัดที่นี้พ่อใหญ่ตุ้ยสิได้ทำการซิมด้วยบัด ชิมดูหน่อยหนึ่งครับผม อือหือ สุดยอดพี่น้องบ่ต้องเติมอิหยังอีก ได้การเลยเป๊ะพี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยสิมาทำการตักใส่จาน มาเบิ่งหน้าตานำกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องครับผมโอเคครับผมพี่น้องครับผมหลังจากพ่อใหญ่ตุ่ยได้ตักใส่ตอกใส่จานเรียบร้อยครับผมพร้อมที่สิเสิร์ฟยกลงเสิร์ฟได้เลยพี่น้องครับผมหน้าตาจะสิออกมาประมาณนี้เด้อพี่น้องครับผม อันนี้คือ น้ำพริก ปลาทูครับผมสูตรพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานครับผม ครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องครับผม พ่อใหญ่ตุ่ยบ่มีอิหยังอีกแล้วก็ขอฝาก พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ตุ่ย ลุยอีสานได้เฮ็ดคลิป ถัดไปต่อๆไปเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ